เดี๋ยวตู้แอบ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 ปรึ๊บแปลแอบก่อน โอ้โอไม่นะเฮ้ย ก็ตอนที่ 11 ก็คือเราต้องไปเปิดวาล์วให้ได้2วาล์วเพื่อมากดปุ่มฉีดน้ำแต่ตอนนี้เราเจอกับไอ้อ้วนเนี่ย ไอ้อ้วนหมูตอน เราต้อง เดินไปเงียบๆอย่าให้มันรู้ นี่ตรงนี้เราต้องมากดปุ่ม เสียงมันอยู่ไหนวะ เราต้องไปเปิดวาล์ว แต่วาล์วอยู่ไหนก่อน เฮ้ยมีฐานด้วยเก็บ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  เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน เฮ้ยไอ้อ้วนไอ้อ้วนอยู่นั่น เฮ้ยมันเปิดประตูตรงนู้นไป โอเค วาล์วอยู่ไหนวาล์วอยู่ไหน วาล์วอยู่ไหนวาล์วไม่ได้อยู่นั่นแน่นอน เราต้องไปทางไอ้อ้วนสินะ ไอ้เต้าอ้วนเดินไปที เดินไปสิ มันกลับมาเว้ย เดินนิ่งๆเดินนิ่งๆ จูกันจูกัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งดิวิ่งเก็บกล้องสิครับไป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  แอบใต้เตียงแอบใต้เตียงแอบใต้เตียงแอบไม่ได้ แอบไม่ได้ โอ้ย ข้างหลังไปได้ปะ ข้างหลังไปไม่ได้ อย่านะอย่านะ มันเดินมา ทำไมเสียงมันอยู่ใกล้จังเลย มันเดินไปแล้วล่ะ โอเค โอ้โห เฮ้ยไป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  เออ ยังไง มันก็ยังจะเดินมาอีกเนาะ แหว แหวอัพแอร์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  เออเอาดิเฮ้ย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 แหวยังไง ยังไง ยังไงอยากกินปะล่ะเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ เอาดิ กูต้องดับไฟให้เพื่อนกูที่อยู่ข้างในได้ ยังไง ยังไง เราเจอแกมันหลายรอบแล้ว ถึงเวลาต้องเล่นกับแกแล้ว ขนาดหมอฆ่ายังฆ่าได้เลย นับภาษาอะไรกับไอ้อ้วนจะฆ่าไม่ได้ เฮ้ยมีตู้แอบด้วยนะ แต่ไม่น่าจะแอบได้ โอเค เอาง่ายๆวาล์วสองวาล์วต้องไปทาง ขวาแน่นอน เฮ้ย มันเข้าไปทางหนึ่งอะเฮ้ยหรือว่าทางนั้นเป็นทางเปิด เออมันเข้าไปทางนั้น เดี๋ยวนะ ตรงนี้นี่จุกได้อย่างมันเลย มีตู้ให้แอบหลายตู้ด้วย แต่ที่แน่ๆคือไม่มีวาล์ว ชิบหายโดนหลอกแล้ว เอ้ยแผนพังปะ มันไปตรงนู้นมันไปตรงนู้น เข้าไปเข้าไปอ้วนเข้าไป ยังไง คือยังไงก็ต้องเข้าไปห้องนั้นที่มันเข้าไปให้ได้ ห้องนั้นต้องเป็นห้องเปิดวาล์วแน่นอน มันถึงเข้าจังเลยเนี่ย ต้องหาที่สลุดมันให้ได้เอ้ยสลัดเอ้ยนั่นแหละตามนั้นถูก คือทางเนี้ยเอ้ยทางนี้มีทางไป เออ ปึ๊บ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 นี่ห้องวาวแน่นอน ดื้อๆอ้าว ไม่ใช่อ่ะ อย่าลุกขึ้นมานะ โอ้เดี๋ยวก็ถึงตาเธอแล้วไม่ถึง ผมไม่ให้อาบน้ำแน่นอน นี่ไงเปิดวาล์วเปิดเรียบร้อยหนึ่ง ไม่ต้องลุกขึ้นมาอย่างนั้นแหละเราต้องล้างพุงของหนู ตามสบายเลยครับพี่อยากทำอะไรทำเลยไม่ต้องมาสนผม ยังไง ห้องเปิดวาล์วอีกห้องนึงอยู่นู่น โอ้ยนิ้วเราขาด ไปดิไปดิ อะไรอ่ะ แล้วจะเดินกลับมาทำไม ยังไงยังไง ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ หรือมันเห็นเรามันก็เลยไม่นี่ไป <coughs> ไปซะ นั่นแหละเด็กดี เข้าห้องไปเด็กดี เข้าห้องไปนะเด็กดี นั่นแหละนั่นแหละเข้าห้องไปแล้วเข้าห้องไปแล้ว จำอ้าวสิครับรออะไรจำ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  จำอ้าวเลยครับผมห้องเปิดวาล์วอีกห้องหนึ่งอยู่นี่ ใช่ไหม อ้าวอ้าว นี่ไงเจอห้องเปิดวาล์วแล้ว เออ เดี๋ยวตู้แอบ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 ปรึ๊บแปลแอบก่อน ยังไง เฮ้ยมันมาจริงด้วย ยังไง เราวิ่งเร็วกว่าไอ้อ้วนอยู่แล้ว โอ้โอไม่นะเฮ้ยไม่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  วิ่งดิวิ่ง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 ลุกสิลุกเร็ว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 ลุกไปไปไปปิดประตูเฮ้ยเฮ้ยออกไปได้ออกไปได้ปิดประตูปิดประตูปิด ปิดประตู วิ่งสิ เร็วเร็วทางออกอยู่ไหน ทางออกอยู่ไหนโอ้ยหวัดดี กูจะออกทางนี้ปล่อยกูออกไปเอาไปจู๊ก่อนก็ได้อะไปไปไป ไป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 กูจะตายอยู่แล้ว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 ปิดประตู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  ไปเก็บเก็บเก็บเร็ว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  กล่องมันไม่ได้ช่วยแล้วกล่องมันไม่ได้ช่วยแล้ว เปิด เรียบร้อย อะไร อะไรเป้าหมายอะไรไปพบหลวงพ่ออะไรทุกอย่าง ฮะใช่เหรอ ไม่ทันหรอกไม่ทันกูหรอก เออ จบแล้วไอ้อ้วน โอเคเราน่าจะออกไปได้แล้วล่ะ นี่คือห้องครัวเฮ้ย เฮ้ยตัวอะไร อะไร มีประตูออก อะไรวะ โอ้โหมืดตึ๊บเลย ไม่มีอะไรสินะ ช่างหัวมัน ไป เอ้ย มุดออกไปปะ ไม่ได้อะ ต้องออกทางนั้นจริงดิ โอ้ยทาง ก็สำหรับเพื่อนที่ อยากดูต่อก็ติดตามชมตอนต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วย บายบีบ๊ายบาย